เอาละครับสำหรับยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนัดสุดท้ายจบลงไปแล้วนะครับ ต้องบอกว่าอาร์เซนอลล่ะครับ ลงสนาม แปด นัดไม่แพ้ใครเลยนะครับ และที่สำคัญนี่คือการ comeback ของไคฮาแวร์ตนะครับ แล้วสามารถทำประตูได้ตั้งแต่การคืนสนาม สามร้อยห้าสิบแปด วันละครับ ยิงไปแบบสวยๆ แบบนี้เลยครับ ทั้งยิงทั้งจ่ายนะครับ จังหวะแรกนี่ต้องบอกว่าฮาแวร์ตก็จ่าย จังหวะสองก็บอกว่าฮาแวร์ตก็ยิงวันนี้เก็บ สาม แต้มเป็นจ่าฝูงจบ top ของกลุ่มไปเลยนั่นเองในรอบ league phase ในขณะที่ลิเวอร์พูลครับ ทางด้านของฟลอเรียนเวียสเนี่ยต้องยอมรับจริงๆนะครับว่าโชว์ฟอร์มดีต่อเนื่องสำหรับเจ้าตัวเองนะครับ ล่าสุดยิงอีกแล้วนะครับ แต่ว่าลิเวอร์พูลเองเนี่ยก็มีข่าวร้ายนอกเหนือจากการเก็บ สาม คะแนนแล้วเนี่ยฟริมปงได้รับอาการบาดเจ็บเดี๋ยวมาติดตามนั่นเองนะครับว่าเกมนี้เป็นแบบไหนอย่างไรนะครับ ส่วนทางด้านของแมนซิตี้นี่ขย่มต่อเนื่องนะครับ ก็สามารถเก็บชัยชนะไปได้อะทั้งหมดนี้ติดตามกันได้แต่ก่อนอื่นเลยอย่าลืมเป็นกำลังใจให้กันนะครับ โดยการกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดทุกคลิปความเคลื่อนไหวนั่นเองครับ เอาละครับสำหรับเกมนี้นะครับก็ต้องบอกว่าเป็นการคืนสนามนะครับของไคฮาแวร์ตหลังจากที่เจ็บไปนานแล้วครับโอ้โหต้องบอกนะครับว่าเจ้าตัวเนี่ยห่างหายไปนะครับสามร้อยห้าสิบแปด วัน หรือว่าบางเพจเนี่ยต้องบอกว่า สามร้อยห้าสิบเจ็ด วันเนี่ยนะครับต้องบอกเลยว่ากลับมาแล้วสะเทือนยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกทันทีนะครับอาร์เซนอลตบทางด้านของไครัตอัลมาตี้นะครับคือทีมก็ต้องบอกว่าอาจจะไม่ได้เป็นทีมที่ยากแต่ว่าเป็นเกมที่พวกเขาเนี่ย comeback กลับมาได้แบบถล่มทลาย แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยทั้งโยเคเรสประเดิมประตูแรกได้ด้วยนะครับนำ หนึ่งศูนย์ ก็ต้องบอกเลยนะครับว่าถ้าดีใจที่คุ้นเคยแหละครับมาแบบนี้ก็นั่นแหละครับอาร์เซนอลครับวันนี้ต้องบอกว่าเก็บสถิตินะฮะโอ้โหไม่รู้ว่าทำอย่างไรนะในจังหวะที่พวกเขาเนี่ยสามารถเก็บชัยชนะในยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะถึงแม้ว่าในลีกเนี่ยเพิ่งจะแพ้ทางด้านของแมนยูมาก็แล้วแต่เนี่ยนะครับแต่ว่าในฟุตบอลยุโรปไม่ได้ส่งผลใดๆเลยกับพวกเขานะครับที่สำคัญยังสามารถกลับคืนมาสร้างความมั่นใจได้อีกด้วยแล้วก็มีตัวผู้เล่นอย่างไคฮาแวร์ตเนี่ยกลับเข้ามาเสริมทัพผมว่าตรงนี้อาจจะเป็นจุดเปลี่ยนที่ทำให้พวกเขาเป็นแชมป์ในฤดูกาลนี้ได้นะดูประตูที่ไคฮาแวร์ตยิงสิครับคือต้องยอมรับจริงๆนะครับคือถ้ายิงขนาดนี้เนี่ยแม่นี่คือกลับมาช่วยทีมได้แบบของแท้เลยนะเออคือปั่นเข้าไปแบบโยกหลบเข้ามาแล้วปั่นเข้าไปโอ้โหสุดสวยจริงๆนะครับต้องยอมรับเลยว่าลูกนี้ยอมครับยอมครับสวยมากครับยิงเข้าไป ก็ทำให้อาร์เซนอลเนี่ยได้ประตูที่สองนะครับแต่ว่าขึ้นมานำ สองหนึ่ง นะครับแล้วก็มาได้ประตู สามหนึ่ง ด้วยนะครับก่อนที่จะหมดในช่วงครึ่งเวลาแรกจากกาเบรียลมาติเนลลี่นะคือต้องบอกว่าแค่นี้ก็นำห่างแบบชนิดที่ว่าครึ่งหลังเนี่ยก็ผ่อนเกมได้แล้วแหละนะฮะสำหรับทางด้านอาร์เซนอลก็ถือว่าแปดเกมแล้วกันนะครับขอสรุปตรงนี้เพราะว่ามีหลายคู่เลยนะครับอาร์เซนอลเนี่ยในเกมนี้สามารถเก็บชัยชนะได้แปดนัดติดมี ยี่สิบสี่ คะแนนจบยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกในรอบลีกเฟสเนี่ยเป็นอันดับที่หนึ่งนั่นเองนะครับในขณะเดียวกันนะครับมาดูคู่ของลิเวอร์พูลกันบ้างเกมนี้ต้องบอกว่าทางฝั่งลิเวอร์พูลเนี่ยก็จัดหนักจัดเต็มตัวผู้เล่นละครับระบายระบายมันออกมาโอ้โหคือต้องบอกว่าเกมนี้เนี่ยเป็นที่รองรับอารมณ์ละครับคาราบักครับโอ้ลิเวอร์พูลถล่มเละเลยครับแหมเนี่ยครับอย่างตัวผู้เล่นเนี่ยก็มีอลิสันเบเกอร์ฟันไดนะครับอ่าฟอเรนเวียตโซบอสไลแมกอลิสเตอร์ซาร่ากักโปเอกิติเก้นะครับโรเบอร์สันนะครับฟริมปงแล้วก็ทางด้านของกราเฟนแบกแต่ก็ต้องยอมรับนะครับว่าลงสนามมาเนี่ยดวงแตกแล้วครับสองนาทีฟริมปงเจ็บขาหนีบครับคือที่เจ็บมันยังไม่พอใช่ไหมต้องบอกแบบนี้ลิเวอร์พูลเนี่ยก่อนที่พวกเขาจะดาหน้าถล่มมาเนี่ยนะครับต้องบอกว่าโอ้โห เล่นแป๊บเดียวฟริมปงสองนาทีทุกคนโอ้เจ็บแล้วนะครับคือมันเจ็บเองอ่ะกระตุกคนขาหนีบนะครับแล้วก็ต้องยอมรับจริงๆว่าหลังจากนั้นมาเนี่ยเป็นลิเวอร์พูลเลยที่แบบบุกยับนะครับโอเคทางด้านของคาราบักเนี่ยอาจจะมีโต้มาบ้างทีสองทีอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่มันก็ไม่ได้อันตรายนะครับแต่ต้องชื่นชมเลยว่าโมเมดซาร่าวันนี้เนี่ยทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับมีจังหวะจ่ายสวยๆมีจังหวะเล่นสวยๆนะครับแล้วก็ค่อยๆปรับจูนแล้วกันนะในหลายๆตำแหน่งในหลายๆมิติเนี่ยก็เริ่มที่จะเข้าที่เข้าทางแล้วแต่ว่าหนึ่งอย่างเลยที่เริ่มต้นมาก็คือความไม่ประมาทเนี่ยนะครับสำหรับทางด้านของลิเวอร์พูลแต่ว่าเกือบนำหลายทีแล้วช่วงแรกมันอาจจะอึดอัดอึดอัดไปบ้างซาร่าแทงทะลุช่องมาน่าจะได้นะครับแต่ว่าก็ยังไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยกักโปยังเข้าไม่ถึงนะครับแต่ต้องบอกเลยนะครับประตูแรกเปิดเมื่อไหร่โอ้โหประตูน้ำมาทันทีนะครับคือจังหวะเตะมุมครับแล้วก็เป็นแม็กอลิสเตอร์เนี่ยที่หม่งเข้าไปแบบจ่อๆเข้าเลยฮะคือมันเข้าไปตั้งแต่แรกแล้วนะประตูเนี่ยผู้ตัดสินเนี่ยเห็นชัดเจนอยู่แล้วนะครับก็คือจ่อไม่รู้จะจ่อยังไงแล้วขึ้นนำ หนึ่งศูนย์ แบบชนิดที่ว่าตรงนี้ไม่เข้าไม่ได้ครับเคกเข้าไปไม่ถึงหลาครับโอ้โหดูแล้ว ทั้งฟอเรียนเวียสนะครับทั้งทางด้านของเอกิติเก้นะครับทางด้านแม็กอลิสเตอร์ก็เฮกันลั่นๆแหละครับแต่ประตูที่สองมานี่ต้องยอมนะว่าโอ้โหสวยงามมากๆนะครับทางด้านของฟอเรนเวียสที่จัดการลากกระชากมาแล้วยิงให้กับลิเวอร์พูลเนี่ยทิ้งห่างเป็น สองศูนย์ แล้วเล่นง่ายเลยนะครับคือพอนำ สองศูนย์ แล้วเนี่ยทุกสิ่งทุกอย่างเหมือนว่า under control นะครับจะเล่นแบบไหนก็ได้จะทำแบบไหนก็ได้แต่ต้องชมเอกิติเก้เหมือนกันนะที่เขาจ่ายมาแบบสบายๆให้กับฟอเรนเวียสเนี่ยได้ยิงนะเออก็ต้องยอมรับว่าลิเวอร์พูลเนี่ยอันเนี้ยก็คือเป็น combination ในการต่อเกมคือผมว่าหลังจากนี้ไปเนี่ยถ้าค่อยๆนะไม่รีบนะมันจะค่อยๆคืนมาได้เอกิติเก้เล่นกับทางด้านของฟอเรนเวียสนะครับแล้วก็ต่อบอลมาเข้าทางยิงเข้าไปเฮกันลั่นๆหลังจากนั้นนะครับ สองศูนย์ มันก็ยังไม่พอแหละครับก็เป็นทางด้านของ โมเมดซาร่าที่จัดการยิงฟรีคิกแบบชนิดที่ว่าไม่ต้องเซฟไม่ต้องรับนะครับยังไงก็เข้าแล้วสวยมากๆนะครับคือสร้างความมั่นใจให้กับเจ้าตัวได้อย่างแน่นอนนะฮะคือโมเมดซาร่าเนี่ยยิงแบบนี้เนี่ยเป็นภาพที่คุ้นเคยกันดีอยู่แล้วหลายๆคนก็อยากจะเห็นแบบเฮ้ยซาร่าเข้าฝักเข้าฟอร์มนะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยมันก็ไม่ได้ขึ้นอยู่กับซาร่าคนเดียวมันก็อยู่กับที่ระบบการเล่นด้วยว่าแต่ละทีมเนี่ยมันเล่นแบบไหนอย่างไรนะฮะแล้วก็การที่อาร์เนส สล็อตปรับมาเนี่ยมันจะเข้าทางใครมากกว่ากันแต่ว่าตรงนี้เนี่ยมันไม่ต้องมีทางใครอะครับอันนี้ทางเข้าฮะ <laughs> โอ้โหฟรีคิกโคตรสวยเลยนะเออและลิเวอร์พูลครับก็ไม่หยุดทำยังไงก็ไม่หยุดนะส้มไม่หยุดนะฮะไปเรื่อยๆเอกิติเก้หลุดเดี่ยวมาจากการเตะศาสตร์มาของฟันไดโอ้โหก็ยอมรับเลยฮะว่าลูกนี้นิ่งพอที่จะเป็นประตูนะครับเนี่ยฮะยิงเข้าไปหลุดมายิงเข้าไปโล่งๆสบายแล้วก็มาได้ ห้าศูนย์ จากแม็กอลิสเตอร์เอาเอาเข้าไปเอาเข้าไปลิเวอร์พูลยิงยับจริงๆนะครับเกมนี้ก็คือไม่ต้องสืบอะไรแล้วเขาก็เริ่มเปลี่ยนตัวออกกันแล้วนะเอาเอ็นโยนี่ลงมาเอ็นกุมัวลงมาเอาตัวดาวรุ่งลงมาแล้วอ่ะผมขอสรุปอย่างนี้แล้วกันมันนำห่างไปแล้วนะครับวันนี้ลิเวอร์พูลก็เก็บสามแต้มสำคัญเอาไว้ได้โดยการถล่มจบเท่าไหร่ก็แล้วแต่คาราบักคาจริงๆครับคาที่แบบนี้ฮะโอ้ลิเวอร์พูลฟอร์มยอดเยี่ยมก็หวังว่าจะต่อยอดในพรีเมียร์ลีกอังกฤษได้นั่นเองเดี๋ยวเรามาสรุปกันหน่อยดีกว่าว่าแต่ละทีมเนี่ยเป็นแบบไหนอย่างไรบ้างในตารางคะแนนนะครับ และก็สรุปผลการแข่งขันนะครับอาแจ็กซ์แพ้ให้กับโอลิมเปียกอสไป หนึ่ง ประตูต่อสองนะครับอาร์เซนอลชนะไครัตอามาตี้ไป สามสอง แอตเลติกบิลเบาแพ้ให้กับสปอร์ติ้งไป สองสาม แอตเลติโกมาดริดครับแพ้โบโดกริม หนึ่งสอง นะครับบาร์เซโลนาครับชนะ เอฟ ซี โคเปนเฮเกน สี่หนึ่ง เลเวอร์คูเซนครับชนะบีเรล สามศูนย์ นะครับเบนฟิก้า ชนะเรอัลมาดริด สี่สอง นะครับ แล้วก็ดอร์ทมุนด์เนี่ยแพ้ทางด้านของอินเตอร์ ศูนย์สอง คลับบรูชครับ ชนะมักเซยไป สามศูนย์ แฟรงก์เฟิร์ตแพ้ท็อตแนมไป ศูนย์สอง ลิเวอร์พูลชนะคาราบัก หกศูนย์ แมนซิตี้ชนะกาลาตาสลาย สองศูนย์ โมนาโคเสมอจูเวนตุส ศูนย์ศูนย์ ปาฟอสครับเอาชนะทางด้านของสเรเวลไป สี่หนึ่ง แล้วก็ปารีสแซงต์แชร์กแมงเสมอนิวคาสเซิล หนึ่งหนึ่ง ครับ พี เอส วี ไอโอเฟนแพ้บาเยิร์น หนึ่งสอง นาโปลีครับแพ้ให้กับเชลซี สองสาม แล้วก็เป็นทางด้านของอูนิโอนแซงกิลอยนะครับชนะทางด้านของอัตแลนตาไป หนึ่งศูนย์ นั่นเองครับ ขณะที่ตารางคะแนนนะครับอาร์เซนอลเข้ารอบเป็นจ่าฝูงแล้วครับชนะ แปด นัดรวดนะครับ ยี่สิบสี่ แต้มเต็มนะไม่มีแพ้ไม่มีเสมอครับบาเยิร์นอันดับสองครับลิเวอร์พูลอันดับที่สามนะครับท็อตแนมฮอสเปอร์อันดับสี่โอ้โห มามาอันดับห้าครับเป็นบาร์เซโลนานะครับแล้วก็อันดับหกเป็นเชลซีครับมาตามนัดนะครับสปอร์ติ้งอันดับเจ็ดแมนซิตี้อันดับแปดเข้ามาจนได้เรอัลมาดริดเก้านะครับโอ้เรอัลมาดริดต้องไปเพลย์ออฟครับอินเตอร์สิบครับปารีสแซงต์แชร์กแมงสิบเอ็ดนิวคาสเซิลสิบสองนะครับก็พรีเมียร์ลีกอังกฤษนี่มีถึงห้าทีมด้วยกันนะครับที่เข้ารอบโดยอัตโนมัติแปดจากห้าจากแปดอะนะครับมีนิวคาสเซิลหลุดไปเท่านั้นนะครับสิบสามจูเวนตุสแอตเลติโกมาดริดสิบสี่ สิบห้าแอตแลนตาสิบหกบาเยิร์นนะครับอาไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นนะครับสิบเจ็ดดอร์ทมุนด์สิบแปดโอลิมเปียกอสสิบเก้าคลับบรูชกาลาตาซารายยี่สิบโมนาโกยี่สิบเอ็ดคาราบักยี่สิบสองโบโดกิมยี่สิบสามแล้วก็เบนฟิก้ายี่สิบสี่นั่นเองนะครับอ่ะถ้าหากว่าชื่นชอบยังไงฝากติดตามกันได้โดยการกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดทุกคลิปความเคลื่อนไหวนั่นเองครับ
ทริปแดงเดือดห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวงครับทุกท่านครับศึกนี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของลิเวอร์พูลส่งท้ายแดงเดือดครั้งสุดท้ายให้กับคาเซมิโร่และนักเตะอีกหลายคนต้องบอกว่าน่าติดตามสุดๆแล้วครับเดินทาง สามสิบ เมษายนนี้ถึง หก พฤษภาคมตั๋วมีจำนวนจำกัดและต้องบอกว่าที่นั่งสุดพิเศษติดขอบสนาม alongside ด้านข้างไม่ใช่หลังประตูห้ามพลาดติดต่อมาได้เลยตามเบอร์โทรข้างล่างนี้ครับ